สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น New Love สำหรับราศีมังกรนะคะ แยกมาให้เป็นราศีก่อนหน้านี้ทำเป็นประจำธาตุเนาะมีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้ทำเป็นราศีจัดให้ตามคำขอเลยได้รักจากใจนะ ขอคอมเมนต์ในเชิงบวกที่ดีกับตัวคุณเองนะ แล้วก็สงสารแอดมิน <laughs> ด้วยนะคะ เอาละวันที่ยึดตามแบบตะวันตกใต้คลิป แต่ถ้าใครรู้สึกไม่แน่ใจก็รับชมของไทย คือจะยึดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าชมควบคู่เนี่ยนะคะ แน่นอนผลน่ะที่ออกมามันย่อมต่างกันอยู่แล้วนะ ดังนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่แบบไทยนะคะ การอ่านมันจะเหมือนกับทางแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบนะคะ วันที่แบบไทยก็ไปรับชมคลิปตามที่คุณคุ้นเคยแบบไทยได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกนะคะ เห็นด้วยกับ channel นี้คือผู้อ่านยึดวันที่ตามแบบตะวันตก เพราะดั้งเดิม Tarot Card ก็ออกมาทางแถบตะวันตกนะคะ จึงยึดถือตามแนวทางนั้น แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสมากค่ะนะ เพราะว่าพลังงานของ Tarot Card ทรงพลังเสมอสำหรับนะคะ ทุกๆท่าน เอาละขอให้รับชมเพื่อเป็น guideline นะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ไม่ต้องเครียด แล้วก็ถ้ารู้สึกว่า channel นี้ไม่ดึงดูดเลยเนาะ ก็มี The Reader อีกหลายๆท่านที่คุณอาจจะเลือกอ่า ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า communicate ถึงกันได้ดีมากกว่า channel นี้นะคะ เอาล่ะ ราศีมังกรวันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อ่านี่เป็น New Love สำหรับคนโสด หัวข้อนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด คนที่ยังไม่ได้มีใครเลยในช่วงเวลานี้ คนที่มีคนคุยรับชมได้เพื่อดูพลังงานโดยรวมว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้ไหมอย่างนี้ดีกว่านะ แต่อันนี้เป็นของคนโสดนะ จัดให้คนโสดรัวๆเลยนะคะ New Love ประจำเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเลย เดือนนี้แล้วก็ไปจนถึงเดือนหน้านะ เราดูล่วงหน้าให้นะคะ เราอ่านการ์ดล่วงหน้าให้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าพลังนะคะ ของ New Love นะคะ ดู Energy ของใครคนนั้นหน่อยเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นยังไงนะ New Love การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมผู้อ่านย้ำทุกครั้งเลยนะคะว่า ขอให้รับชมเพื่อเป็น guideline ผลลัพธ์แห่งชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอไม่มีอะไรตายตัวหรอกค่ะ ทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์เคมี สูตรคำนวณมีคุณจะต้องหาทางลัดหาทางสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นการรับฟังนะคะคำแนะนำของการเอาไปปรับใช้ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จนะ อย่าเชื่อใครที่เขาบอกว่าคุณมีกรรมเก่าไม่มีใครนะถ้าคุณเชื่ออย่างนั้น คุณก็ปิดประตูตายให้ตัวเองเลยล่ะนะ ต้องขอใช้คำพูดนี้เลย เพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นเจ้านายของชีวิตคุณนะ ผู้อ่านทำช anel นี้เพื่ออ่านเพื่อเป็น guideline นะที่รัก เอาล่ะ Bear คนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวเนื่องกับทางด้านข้าราชการเนาะทำงานที่ค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ แต่ว่างานของเขามันจะเกี่ยวเนื่องกับทางด้านความปลอดภัยเนาะอาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะ นักกฎหมายนะคะ ที่ปรึกษากฎหมายทนายความอะไรพวกนี้ได้หมด เป็นคนที่บริหารเงินเก่งมากๆ อาจจะอายุมากกว่าคุณนะหนนี้ราศีมังกร อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือตัวคุณนี่แหละอายุมากกว่าเขาค่อนข้างเยอะ หรือ older man ยังหมายถึงว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ชักนำให้คุณได้พบเจอกับ New Love ของคุณในครั้งนี้นะ ทีนี้ Energy เนี่ยออกมาบอกว่าคนคนนี้คุณจะได้เจอนะคะ ตามคำขอแหละนะ แต่ Energy เนี้ยออกมาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกขอบคุณเยอะๆหน่อยนะ ให้รู้สึกขอบคุณเยอะๆหน่อย แล้วคุณก็จะได้พบเจอคนคนนี้เร็วขึ้นหมายถึงเออขอบคุณในทุกๆวันเนาะที่คุณมีคนที่รักรอบตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ energy โดยรวมเนี่ยอาจจะจากคนรู้จักอายุมากกว่านำพาให้คุณได้เจอเขา หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะทีเดียว หรือคุณมากกว่าเขาเยอะประมาณนี้นะทำงานด้านการกฎหมายนะคะ งานที่อาจอาจจะเป็น งานที่ค่อนข้างเสี่ยงหน่อยหมายถึงมันก็ไม่ได้ประมาณว่าทหารตำรวจอะไรประมาณนี้ก็ใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่บริหารเงินเก่ง บริหารเงินเป็น แล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาทางด้าน financial นะ หนักไปทางทนายความด้วยนะคะ หนักไปทางทนายความนะ ประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะ Energy ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาละ Romance Angel ค่ะ ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งขาดไม่ได้เลย ผู้อ่านจะต้องขอบคุณทุกท่านจากใจค่ะ เอาล่ะ Retreat คนคนนี้เป็นคนที่คุณตั้งเป้าหมายและคุณได้เจอเขา แล้วยังไงต่อคะ เอาล่ะ คนคนนี้มีแนวทางเดียวกันกับคุณนะ หมายถึงเขาก็มองหาคู่ชีวิตอะค่ะ ไม่ใช่คนที่จะมาหาคู่นอนหรือคนคุยเล่นอะไรประมาณนี้ คนคนนี้คุณอาจจะได้คบกันไปจนถึงกระทั่งแต่งงานสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้ อาจจะมีเรื่องราวในอดีตคล้ายๆกันกับคุณก็ได้นะ Release your ex บางท่านอาจจะได้เจอแล้วมีเกณฑ์จะได้ออกเดทสำหรับบางท่าน บางท่านถ้ายังไม่เจอนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีระยะเวลาว่าจะได้พบเจอกันเมื่อไหร่ แต่ผู้อ่านนะอ่านให้เผื่อเมษาถึงพฤษภาก็น่าจะอยู่ใน สองสาม เดือนนี้แหละบวกลบนะ รอดูสถานการณ์กันต่อไปดีกว่า ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานการมีครอบครัวมาแล้วก็เป็นไปได้ อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างนะ ประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในการหาคู่ชีวิตนะคะ บางท่านอาจได้เจอกันแล้ว ถ้าไม่ได้เจออาจจะได้เจอในสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามก็เป็นไปได้ ในเว็บไซต์ท่องเที่ยวนะ หรือเว็บไซต์เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายทนายความอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะผู้อ่านย้ำเสมอเลยว่าสำหรับบางท่าน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันต่อเลย แต่มีเกณฑ์ว่าบางท่านน่ะได้พบเจอแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดทกันด้วยนะ เท่าที่ดู เหมือนมีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดท แล้วก็เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยได้เจอกันด้วยการที่เหมือนกับเป้าหมายเดียวกันนะคุณทั้งคู่มองเห็นไหมเนาะผู้อ่านก็กลัวว่าจะมองไม่เห็น เอาล่ะ ได้ละ เหมือนกับคุณทั้งคู่มีมีเป้าหมายเดียวกันเลย ก็คือเรื่องของการแต่งงานการสร้างอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ ดีจังเลยดีใจด้วยค่ะ เอาล่ะ ขอดู Energy New Love หน่อย New Love ของคุณจะเป็นยังไงนะ Story เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา High Priest A เป็นคนที่คุณแอบแอบคิดถึงอยู่หรือเปล่า The Fool เป็นคนที่ใคร อืม น่าสนใจ โอเค Two of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ Queen of Pentacles โอ้ว้าว ว้าว หนักๆ อืม เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตเลื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นด้านหลังกัน จะได้เห็นไปด้วยกันชัดๆนะที่รัก ขอเวลาผู้อ่านสักนิดนะ ใจเย็นค่ะ ที่ผู้อ่านบอกว่าน่าสนใจเนี่ย บางท่านอาจจะได้เจอจากการทำนาทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น New Love ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน แบ่งเป็นสองกรณีเลย เพราะ High Priest ขึ้นคู่กับ The Fool และ Two of Cups และ Queen of Pentacles เป็นใครบางคนที่คุณเคยเจอ อาจเคยรักกันมาก่อน มีเหตุให้ต้องห่างกันไปค่ะ คุณทั้งคู่คิดถึงกันเหลือเกินนะ ด้วยโชคชะตานะคะ จากคนรอบข้างนี่แหละ จะนำพาให้คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ ติดต่อกลับไปพูดคุยเพื่อขอเริ่มต้นขอโอกาสครั้งใหม่นะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็ในเรื่องของคนรอบข้าง หรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ balance ลงตัวนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำให้ต้องห่างกันก็เป็นไปได้ นี่เคสแรก เคสที่สองก็คือว่า New Love เนี่ยเป็นคนใหม่นะ เป็นอะไรใหม่ๆ แต่มันคู่กับ High Priestess มันเหมือนเป็นใครบางคนที่คุณอยากที่จะเจอเขาคิดถึงเขา หรือตัวคุณเองอ่ะ อาจจะอยากอยู่คนเดียวสักพักนะแต่ก็ได้เจอคนคนนี้แบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ The Fool อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะได้เจอเขาจากการเดินทางไกลไปไหนสักที่หรือบางท่านอาจจะได้เจอแล้วมีเกณฑ์จะเดินทางมาพบปะเจอเจอแต่อาจจะต้องใช้เวลารอคอยหน่อยเพราะ High Priestess นะมันคือการรอคอยการที่จะต้องอยู่กับตัวเองนะการที่จะต้องเอ่อเหมือนกับว่าโฟกัสมาที่ตัวคุณเองก่อนเป็นหลักตัวคุณเองในช่วงเวลานี้คุณก็ไม่ได้คาดหวังรักครั้งใหม่ด้วยใจยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆหรือคนเดิมๆอยู่ที่รู้สึกดีๆนะเน้นนะอย่าพิมพ์ด่านะผู้อ่านก็กลัวกลัว คนที่รู้สึกแย่จะไปนึกถึงเขาทำไมนะมองถึงคนใหม่ไปเลยอะมาถึงนิวที่ไม่ได้นึกถึงใครบางคนไม่มีใครนึกถึงเลยนะคะก็จะได้เจอจากเพื่อนแนะนำให้นะจากคนรอบข้างจากการทำงานนี่แหละอาจจะมีเกณฑ์การปรึกษากันทางด้านการงานการเงินแล้วก็ทำให้รู้สึกประทับใจแล้วก็พบรักกันในท้ายที่สุดนะรู้สึกรักรู้สึกดี Two of Cups มี Energy เป็น Soulmate ค่ะ Queen of Pentacles อย่างที่พี่อาจบอกอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำหรือธาตุอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้แต่คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอเขาก็เป็นคนที่ระมัดระวังในความสัมพันธ์เหมือนกันเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศลนะ High Priest เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจกุศลแล้วก็เป็นคนที่เวลาที่คุณให้อะไรเขาไปเนี่ยเขาจะให้ส่งความรักกลับคืนมาแบบที่ลงตัวนะคะมองดูโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนบางท่านได้เจอแล้วแหละเริ่มเริ่มจะมีออกเดทเพราะ The Fool ขึ้นนะคะแล้วก็ Two of Cups ยังหมายความถึง คุณทั้งคู่เนี่ยเป็น soulmate และมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขยายความหน่อย Energy Queen of Pentacles อะค่ะคนคนนี้ระมัดระวังมากในความสัมพันธ์ เอาล่ะเดี๋ยวผู้อ่านผู้อ่านขยายให้เลยนะว่าทำไมถึงเป็น High Priestess ทำไมถึงเป็น High Priestess คะ โอเค ขึ้นมาเป็น Judgment เนี่ย Energy มันเหมือนเป็นคนที่คุณรอให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่อะเหมือนกับเป็นรักครั้งใหม่ก็ถือว่าเป็น New Love ได้เพราะตอนนี้คุณโสดอยู่คุณห่างจากเขาอะนะคะ The Fool อยากจะบอกว่า Strength คนคนนี้ค่อนข้างจะยังมีความรู้สึกหนักแน่นมันถ้าเป็นคนที่เคยเจอมาก่อนบอกเลยว่าคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่ เหมือนอยู่ห่างไกลกันนะในเวลานี้ Two of Cups ออกมาเป็น Knight of Garlic เป็นชาวธาตุน้ำ อาจจะเป็น someone from your past ก็ได้ค่ะหรือ new ก็ได้ เดี๋ยวผู้อ่านขยายให้อีกที โอเค Queen of Pentacles อยากจะบอกอะไรคะ Queen of Pentacles Queen of Swords Energy เหมือนคุณกับเขาเคยเจอกันมาก่อนแล้ว อืม Judgment ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้จะได้รู้กัน Ten of Pentacles คู่กับ Judgment Strength คู่กับ โอเค Nine of Swords และ Nine of Garlic อยากจะบอกอะไรคะ อืม The World Queen of Swords อยากจะบอกคุณว่า มาละ Emperor เออที่ด้านหลัง High Priest High Priest ขึ้นสองครั้ง ค่อนข้างจะเหลื่อมๆไปทาง someone from your past นะคะ เอาล่ะ บางท่านมีใครบางคนที่เขาก็รอคุณ คุณก็รอเขาในเวลาที่เหมาะสม มีโอกาสจะได้กลับมาเริ่มต้นเป็นรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ เพราะ energy ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่มันเป็นความสุขของกันและกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนก็ได้ แต่นะคะอาจมีเหตุคนรอบข้างความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนี่แหละทำให้คุณทั้งคู่ต้องห่างกันไป แต่แม้ว่าห่างกันนะยังคงคิดถึงกันค่ะ ยังมีความสตรองในความรู้สึกอยู่เสมอ คบกับใครอ่ะก็คบได้ แต่มันไม่เหมือนกับคนคนนี้ที่เคยคุยเคยคบหรือว่าเคยรัก บางท่านเนี่ย Ten of Pentacles ออกมาบอกว่าอาจเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาแล้วสักพักหนึ่งด้วยนะ แต่มันมีเหตุให้ต้องห่างกันไปนะ มีเกณฑ์จะกลับมาด้วยการแรงบุญแรงอธิษฐานของคุณทั้งคู่ ต้องบอกว่าทั้งคู่เอาอย่างนี้ดีกว่า High Priest ขึ้นสองครั้ง คุณทั้งคู่ภาวนาเลย ขอให้ได้กลับมาเจอเจอ แล้วก็เจอเจอกันหนเนี้ย ก็ขออย่าให้มีอุปสรรคกั้นขวางนะ มันเป็นคำภาวนาลึกๆในใจของคนทั้งสองคนนะ พยายามที่จะลืมเรื่องราวเดิมๆนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่บังเอิญบังเอิญว่า New Love ของคุณนะด้วยโชคชะตาก็อาจจะเป็นใครบางคนที่คุณรู้สึกถึงเขามากๆนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกัน อย่างที่ป่านบอกนะคะ The World ขึ้นกับ Knight of Garlic และ Two of Cups คุณทั้งคู่ด้วยโชคชะตาจะนำพาให้ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นคนผู้อาวุโสในครอบครัวนะคะมีส่วนทำให้คุณได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นคนรอบข้างนะคะอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกให้ความนับถือนำพาให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะอาจจะทำงานด้านกฎหมายแหละเป็นตำรวจทหารนะคะทำงานเสี่ยงได้เงินดีนะคนคนนี้เขายังมีความรักความมั่นคงกับคุณอยู่หรือคนคนนี้อาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายด้านการเงินอาจจะเป็นอาชีพที่อาจจะเปิดเผยมากไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยอะไรประมาณนี้แต่เป็นอาชีพที่สุจริตนะนะคะคนคนนี้เนี่ยเวลาที่คุณได้เจอเขานะคุณจะรู้สึกขอบคุณมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออมันดีเกินคาดแต่มีเหตุให้ต้องห่างกันนะเอาละมาถึงเคสที่สองถ้าเป็นใหม่ใหม่จริงๆยังไงก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกเหมือนคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนหรือแบบเอ้ยคนคนนี้เราเคยตั้งเป้าหมายว่าอยากจะได้เจอคนแบบนี้แล้วก็ได้เจอคือได้เจอคนที่ตรงไทยตรงใจเรานั่นแหละหลังจากที่รอมานานคอยมานานนะบางครั้งการรอคอยบั่นทอนคุณบ้างแต่ว่าพอเวลาที่คุณได้เจอเขาอ่ะมันกลับรู้สึกดีมันกลับรู้สึกว่าเออเนาะก็ดีที่ที่ที่รอคอยที่จะได้เจอคนคนนี้แล้วก็ได้เจอนะที่ต้องบอกว่ารอคอยว่า High Priestess ขึ้นสองครั้งมันเป็น energy ของการที่ว่าถ้าคุณนะคะไม่ได้รู้สึกกับใครมากคุณจะไม่สานสัมพันธ์เลยคุณจะรอคนที่ใช่และ energy ออกมาบอกว่าครั้งนี้ใช่คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณแหละนะ The Fool คู่กับ Two of Cups ยังไงก็แล้วแต่ต้องได้เจอกันนะคะอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนอย่างที่ผู้อ่านบอกนั่นแหละเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำด้วยก็เป็นไปได้ดีใจด้วยนะรักครั้งนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ strong ในความสัมพันธ์แล้วก็โรแมนติกด้วยสำหรับผู้อ่านผู้อ่านว่าโรแมนติกนะที่รัก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำแล้วก็ดู Future Love โดยรวมระหว่างคุณกับเขากันหน่อย ขอดู Future Love หน่อยนะว่าเป็นยังไงค่ะ Future Love Two of Swords ว้าว Your angel have noticed เนี่ยค่ะคือ Angel หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอะเหมือนกับว่าจดบันทึกไว้แล้วแหละว่าโอเคในเมื่อคุณขอสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากจะได้ท่านก็จัดให้ประมาณนี้เห็นไหมคะว่าคู่รักหวานกันขนาดไหนนะ โอกาสแห่งความรักมาถึงแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าคนคนนี้เป็นคนรู้เป็นคนจะเป็นคนที่คุณรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยเวลาที่อยู่ด้วยกันทุกอย่างมันตรงใจไปหมดนะคะแล้วก็ energy เนี้ยออกมาบอกว่า perfect your plan เป็นแผนที่ perfect ที่สุดที่พระเจ้าหรือจักรวาลเตรียมไว้ให้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะเดือนนี้ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าใครรอคอยให้ลมพัดหวนก็อาจจะได้ลมพัดหวนกันเลยทีนี้นะใครรอคอย New Love ที่เป็นคนที่ใช่ได้เจอคนที่ใช่นะราศีมังกรแต่เหมือนคุณจะคิดถึงใครบางคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะเอจี้ออกมาเตือนนิดนึงว่าในช่วงเวลานี้อย่าเครียดนะอย่าเพิ่งเร่งเร้าว่าทำไมมันนานจังโดยเฉพาะคนที่รอ High Priestess ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณรอรอคนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะไม่ใช่รอจอมมาร ประเดี๋ยวก็เม้นแรงแล้วสงสารแอดมินน่ะผู้อ่านย้ำหลายหนแล้วเนี่ย รอคนที่ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ หวนคืนกลับมาให้ได้รักกันอีกครั้งหนึ่งพยายามคิดถึงคืนวันที่ทำให้คุณมีความสุข อย่านึกถึงความเจ็บปวดเวลาที่ห่างไกลกันเป็นดีที่สุดนะ เอาล่ะ Archangel อยากจะบอกอะไรคุณ Archangel อยากจะบอกอะไรคุณคะ เอาล่ะ If you believe ถ้าคุณมีความเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะผู้อ่านย้ำทุกครั้งว่าเรื่องที่คนบอกว่าเหลือเชื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรื่องความรักเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานเองค่ะ ยังไงคุณจะต้องได้เจออยู่แล้วนะคะ Wait ค่ะ รอนะคะ ดูสถานการณ์อีกไม่ช้าไม่นานเกินรอ คุณจะได้พบใครคนนั้นของคุณแล้วล่ะนะคะ เอาล่ะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณนะคะ New Love ในครั้งนี้ ข้อความออกมาแล้ว Mirror ค่ะ คล้ายๆ Two of Cups เลย ยังไงคนคนนี้นะคะ คือคนที่คุณเฝ้าคิดถึง คนที่คุณเฝ้าภาวนา ขอให้ได้เจอคุณก็จะได้เจอ อยากให้รักที่ดีหวนคืนกลับมาก็จะหวนคืนกลับมานะคะ จำไว้ว่าคุณคู่ควรกับรักที่ดีแล้วก็คู่แท้ของคุณเสมอ ถึงเวลาคู่แท้ของคุณแล้วนะ นี่จะเป็นหัวข้อที่ผู้อ่านจะบอกแอดมินเลยว่าให้เขียนลงไปเลยนะว่าถึงเวลาคู่แท้ของคุณและเขาจะกลับมา และคุณทั้งคู่จะได้เจอกัน ไม่ว่าคุณจะเคยเจอกันหรือไม่ก็ตาม แต่ energy นี้ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่จะรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน หรือเป็นรักที่คุณรู้สึกอยากให้กลับคืนมา เป็นรักที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วเขาหรือเธอคนนั้นจะกลับคืนมาด้วยโชคชะตา จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้รักกันอีกครั้งหนึ่ง โรแมนติกที่สุดเลยนะคะ เราจะต่อด้วยข้อความจากความรักอีกหน่อยไหม เอาไหมคะ ขอข้อความจากความรักอีกหน่อยไหม เดี๋ยวขอให้แอดมินหยิบการ์ดให้เนาะ เป็นกำลังใจให้ราศีมังกรนะ เหนื่อยมานานแล้วใช่ไหม ขอการ์ดสำหรับนี้ค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ กล้องสั่น ผู้อ่านก็พยายาม ชี้ให้แอดมินนะเนาะ <laughs> ขอข้อความจากความรัก สำหรับคุณราศีมังกรค่ะ โอ้ ดีจังเลยค่ะ Love you so very much ค่ะ เขาหรือเธอถ้าได้พบคุณหรือถ้าได้รักกันอีกครั้งนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากมากเหลือเกิน นี่คือประโยคที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ผู้อ่านก็รักคุณมากเช่นเดียวกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ขอให้เกิดขึ้นจริง แม้ว่าจะเป็นการอ่านโดยรวม แต่ผู้อ่านบอกเลยว่า ถ้าคุณเชื่อในสิ่งดี สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ราศีมังกรที่รัก สวัสดีค่ะ